ดีโอ ตื่นแล้ว Good morning เอาหมอนรองคอเราไป Good morning อยู่นครสวรรค์เพิ่งตื่นก็เดี๋ยวจะหยอดยาตา ตาแห้ง ตาแห้งเลยค่ะ หยอดยาตา ใครเคยเป็นนอนแอร์แล้วตื่นมา ตาแห้ง อ่ะ แล้ว อมขี้ฟันอยู่เหรอคะ โอ้ย ตามันแห้ง
มันไม่มี
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้าวันนี้ แม่จ๋าอยู่ที่นครสวรรค์นะคะ ป้าวานเปิดไฟให้หน่อยค่ะ ค่ะ เราจะเตรียมกล่องเม็ดมาด้วย เม็ดจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ ยี่ห้อนี้ค่ะ เราใช้มานครสวรรค์แล้วขึ้นไปชั้นบนสูงสุดอะมองลงมามีแต่หมอกควันเลยค่ะทุกคน ช่วงนี้ประเทศไทยมีหมอกควันค่ะ ส่วนยาพารายาแก้ไข้แก้หวัดก็เตรียมมาด้วยค่ะ เตรียมมาพร้อมไปต่างจังหวัดทุกคนอย่าลืมยา แก้ปวดยาแก้ใครเป็นภูมิแพ้ก็มาค่ะเพื่อนๆเช้านี้ทานสลัดค่ะ ซื้อมาจากเซเว่นนะคะ นี่ค่ะสลัด รู้สึกว่า สลัดไก่หรือไก่ค่ะ น้ำน้ำราดน้ำซอสอ่ะ มันจะเหมือนคล้ายๆยำนะคะ เนี่ยค่ะ มันจะมีพริกด้วยค่ะ เนี่ย นี่ค่ะเพื่อนๆ มันจะออกเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ หวานๆ เค็มๆ ประมาณนี้นะคะ กินเข้าไปก็รู้สึกว่ากินผักก็มีรสชาติ แล้วเช้านี้ก็กินกาแฟ มีขนม นี่ค่ะ อันนี้มานครสวรรค์มางานศพ ญาติแฟนค่ะ ญาติลุง นี่ค่ะ ขนม กาแฟก็กินไปหน่อย แต่แก้วที่โรงแรมมันเป็นสีขาวนะคะ เวลาชงก็หก ค่ะ เคยเห็น กินอะไรที่ออกคลิปแบบ มันเป็นบางมื้อที่กินนะคะ ปกติก็กินนะผัก อืม จิตจัด อืม อ๋อชื่นใจ อืม มะเขือเทศ หวาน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 ฉ่ำๆ อืม มีสองลูกเอง
ค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้มื้อเที่ยงค่ะ ก็มากินข้าวที่ ปั๊มบางจากตรงข้าม กับมอเกษตร ที่นครสวรรค์นะคะ
ปั๊มบางจาก
อ่าตรงข้ามกับมอเจ้าพระยาค่ะ
อ่ะ มอเจ้าพระยา ค่ะ เออใช่ <laughs> เมื่อกี้ไม่เห็น <laughs> ค่ะ แล้วป้ากินอะไร
ถ้าบอกอย่างเงี้ยจะ ง่าย
อ๋อค่ะ ที่นครสวรรค์นะคะ ป้ากินป้ากินของชุมด้วย ป้ากินกะเพราอะไรคะ
เข้าไปดาว
อ๋อกะเพราไข่ดาวไม่ใช่พูดถึงว่ากะเพราหมูไก่
คะแนน
พะเอาพะแนงหรือกะเพรา
คะแนน
โอ้ย เรากิน ผัดวุ้นเส้นแล้วก็ผัด ผักกาดดองใส่ไข่เนาะ อร่อย อืมมาก็แวะมากินเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวนะ <laughs> หนีไม่ได้ โอ้ยครับ แก้วน่ารักจังเลย มากินคาปู คาปูชิโน่ แกะให้หน่อยที่รัก คาปูชิโน่ค่ะ
จ้าเพื่อนๆ มื้อเย็นเรามากินส้มตำนะคะ ตอนแรกจะตำไหลบัวกุ้งสด แต่ไหลบัวมันหมดแล้วพอเย็นแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณหกโมงกว่าค่ะ มื้อเย็นค่ะที่โลตัสสะดวกกว่านะคะ มาต่างจังหวัดไม่รู้จะไปที่ไหนแล้วไม่รู้จักที่กินเนาะ
ไก่ ต้มน้ำปลา คุณลุงไปเอาไก่ในรถให้
ไก่ต้มน้ำปลากับตำกุ้งสด แซ่บมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ น้ำจิ้มเขาไม่ไม่แซ่บเท่าตำกุ้งสดเลยค่ะ ก็เลยต้องกินกับส้มตำค่ะ ขอบคุณค่ะเพื่อนๆ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะเพื่อนๆ คิดถึงเพื่อนๆนะคะ บ๊ายบาย